สวัสดีผู้ปกครองทุกท่านและนักเรียนที่รักทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ โรงเรียนยังคงมุ่งมั่นจัดการศึกษาตามวิสัยทัศน์ของโรงเรียนที่บอกว่า โรงเรียนปรินซ์รอยัลวิทยาลัย เป็นสถานศึกษาที่เสริมสร้างอุปนิสัยผู้เรียน บนรากฐานคริสตจริยธรรม นำผู้เรียนสู่ความเป็นเลิศในระดับนานาชาติ อยู่ร่วมกับธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืน โรงเรียนยังคงยึดมั่นในการจัดการศึกษาตามปรัชญาการจัดการศึกษาของโรงเรียนที่บอกว่า เป้าหมายสูงสุดของการศึกษาคือการพัฒนาอุปนิสัย เรามุ่งมั่นปลูกฝังผู้เรียนให้เติบโตมีความสามารถในการสื่อสารสี่ภาษาได้แก่ภาษาไทย ภาษาอังกฤษ ภาษาจีน และแน่นอนครับ ภาษา coding ซึ่งเป็นทักษะที่สำคัญสำหรับนักเรียนทั้งในปัจจุบันและในอนาคต ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านไป เราสอนผู้เรียนให้รู้จักปัญหาสาเหตุ การป้องกัน การดูแลสุขภาพที่เกี่ยวข้องกับฝุ่นละออง พี เอ็ม สองจุดห้า ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ เรามุ่งหวังจะให้นักเรียนได้รู้จักการแยกขยะอย่างถูกวิธี ช่วยกันลดปริมาณขยะที่เกิดขึ้นในโรงเรียน พูดถึงสิ่งแวดล้อม ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เรามุ่งหวังว่าโรงเรียนของเราจะเป็นโรงเรียนที่ปลอดภัย และเป็นโรงเรียนที่มีสิ่งแวดล้อมที่มีคุณภาพสำหรับนักเรียน ที่นักเรียนทุกคนจะ learn play และ enjoy เมื่อเขาเข้ามาอยู่ในโรงเรียนจนถึงเขากลับบ้าน ไปสู่อ้อมกอดของคุณพ่อคุณแม่ ประการแรก เราจะปิดประตูโรงเรียนตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีจนถึงเวลา สิบห้านาฬิกาสิบห้านาทีในระหว่างเวลานั้นจะไม่มีรถสัญจรเข้าออก เราจะคืนพื้นที่ที่ปลอดภัย พื้นที่ที่นักเรียนจะเรียนรู้เล่นและมีความสุขอยู่ในโรงเรียน ประการที่สอง เรายังคงนโยบายงดการใช้โทรศัพท์มือถือในโรงเรียน เราอยากจะเห็นนักเรียนทุกคนที่เมื่อเขาก้าวเข้ามาอยู่ในรั้วน้ำเงินขาว ทุกคนจะเล่นเรียนรู้มีความสุขไปด้วยกันกับเพื่อนๆ กับคุณครูอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข มีรอยยิ้ม มีเสียงหัวเราะ ได้วิ่ง ได้เล่นตามธรรมชาติของเด็กๆ และเพื่อตอบสนองต่อนโยบายนี้ โรงเรียนจึงมีนโยบายในการที่จะมีบัตรนักเรียนที่เรียกว่าบัตรสมาร์ทคาร์ด ผู้ปกครองสามารถโอนเงินให้กับนักเรียนได้ นักเรียนสามารถที่จะใช้เงินในการที่จะซื้อสินค้า ซื้ออาหาร ซื้อน้ำดื่มทุกอย่างในโรงเรียน ผู้ปกครองสามารถรู้ได้ด้วยว่านักเรียนใช้จ่ายเงินอย่างเป็นประโยชน์หรือไม่ เงินที่ผู้ปกครองให้มา นักเรียนได้ซื้ออาหารที่เป็นประโยชน์สำหรับ ตัวของนักเรียนหรือไม่ แม้แต่โรงเรียนเอง โรงเรียนก็จะรู้ว่านักเรียนคนไหนบ้างที่มาอยู่ในโรงเรียนแล้วไม่ได้ทานอาหารกลางวันเป็นต้น เรามองเห็นว่าบัตรสมาร์ทการ์ดนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับทั้งผู้ปกครองและสำหรับนักเรียน ประการที่สาม ประการสุดท้าย โรงเรียนของเรามุ่งหวังที่จะให้นักเรียนทุกคนมีคุณภาพชีวิตที่ดี เราได้ติดตั้งระบบเติมอากาศ Positive Air Pressure ในโรงเรียนแห่งนี้ ทุกระดับการศึกษาทุกห้องเรียน ตั้งแต่ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เราได้รับการรับรองว่าเป็นโรงเรียนที่มีห้องเรียนปลอดฝุ่นในทุกห้องเรียนของโรงเรียน เราเชื่อมั่นว่านักเรียนทุกคนที่เข้ามาอยู่ในรั้วของโรงเรียนปรินซ์รอยัลวิทยาลัย เขาทุกคนจะเรียนรู้เล่นและมีความสุข Learn Play และ Enjoy ในสังคมที่ปลอดภัย สิ่งแวดล้อมที่มีคุณภาพที่จะปลูกฝังเขาให้เติบโตขึ้นเป็นคนที่มีคุณภาพในอนาคต และสุดท้ายนี้เรามีความเชื่อมั่นว่านักเรียนปริ้นอยู่ที่ไหนที่นั่นจะต้องสะอาดกว่าเดิม ไม่ว่านักเรียนปริ้นอยู่ที่ไหนที่นั่นต้องงดงามกว่าเดิม และไม่ว่านักเรียนปริ้นอยู่ที่ไหนที่นั่นต้องดีกว่าเดิมเสมอ ขอพระเจ้าอวยพรและพบกันในวันที่ สิบห้า พฤษภาคมที่จะถึงครับ